สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวสถานที่ต้องชมจังหวัดเพชรบูรณ์กันนะคะ สถานที่นี้คือพุทธอุทยานเพชรบุระนะคะ อันนี้จะเป็นองค์พระพุทธมหาธรรมราชาองค์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านบนนะคะ เห็นว่าจะมีพระพุทธมหาธรรมราชาองค์น้อยนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้มากราบไหว้บูชากันนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นสถานที่ด้านบนองค์พระที่มีวิวให้เราได้เดินชมนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นสถานที่เวียนเทียนในวันสำคัญทางศาสนาต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมีห้องด้านในเล็กๆนะคะ พอเข้ามาในห้องด้านในนะคะ ก็จะมีรูปปั้นเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากมายนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชากันค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นพระพุทธมหาธรรมราชาองค์จำลองนะคะ พอเดินลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีสะพานกลางน้ำค่ะ แล้วก็มีตู้ให้อาหารปลาอยู่ด้านในนะคะ ตู้ให้อาหารปลาก็จะมีราคา 10 บาทกับ 20 บาท สามารถเลือกได้ตามใจเลยนะคะ ว่าจะเอาราคาไหนค่ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีปลาเยอะมากค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความสะอาดอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือพุทธอุทยานเพชรบุระนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ